จับปลาได้เป็นอันมากในลูกาบทที่5นะตั้งแต่ข้อบทที่1บทที่5ข้อ1ถึงข้อ11มีทั้งหมด11ข้อ นะเป็นเหตุการณ์ที่ เปโตรจับปลา เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ก็ไม่ต้องอ่านจนจบ นะให้อ้อมอ่านทีละข้อและพี่จะอธิบายสื่อสารไปเลยทีละข้อโอเคนะ เก็บไว้แล้วเราจะมาดูว่าพระคัมภีร์ตอนเนี้ย นะพระองค์ได้สื่อสารอะไรกับเราแล้วก็เป็นแบบอย่างกับเราเวลาเราจะแกะพระคัมภีร์ นะ เพื่อจะอธิบายเนี่ยนะ เราต้องดูยังไงแล้วก็ สามารถ การแบ่งปันเนี่ยมีสองแบบแบ่งปันแบบอธิบายไม่แบ่งข้อพูดไปเลย นะกับอีกแบบนึงก็คือ คัดออกมาว่าในเนี้ยมีกี่ข้อได้กี่ข้อข้อหนึ่งว่าไงข้อสองได้อะไรข้อสามได้อะไรโอเคนะลองเริ่มดู
ลูกาบทที่5จับปลาได้เป็นอันมาก ครั้งเมื่อประชาชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ทรงยืนอยู่ที่ฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเรต
เอาล่ะ ตรงนี้มีคำสำคัญอยู่ นะ ประชาชนเบียดเสียด นะ ไม่ได้พูดจำนวนคนแต่แสดงว่าเยอะ
เยอะมากเบียด
นะแสดงว่าเยอะจนเบียดเสียดกัน นะเบียดเสียดกันอะไรเบียดเสียดเพื่ออะไรเบียดเสียดเพื่อจะฟังพระวจนะของพระเจ้าฟังพระเยซู พูดเรื่องพระคัมภีร์หรือเรื่องพระคำ เห็นนะ ได้บอกว่าอยู่ณสถานที่หนึ่งคือสถานที่ทะเลสาบเยนเนซาเรต เห็นไหมทะเลสาบเดียวกับที่ ในยอห์นบทที่21นะคือกาลิลี นะโอเคนะตรงนี้ให้เรารู้แล้วว่า ถ้าเราจะบอกตีความแบ่งปันเพื่อการแบ่งปันเราก็สามารถพูดได้ว่านี่คือการประกาศพระวจนะของพระเยซูคริสต์ ท่ามกลางคน แล้วเรารู้ว่าพระวจนะจะแปลได้ทั้งสองอย่างว่าแปลว่าพระองค์กำลังอธิบายพระคัมภีร์ก็ได้หรือพระองค์กำลังประกาศข่าวประเสริฐก็ได้ ใช่ไหมเพราะพระวจนะของพระเจ้าคือข่าวประเสริฐเหมือนกัน โอเคข้อ2
และพระองค์ทรงเห็นเรือสองลำจอดอยู่ริมฝั่งทะเลสาบนั้น แต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วกำลังชักอวนอยู่
ซักอวน
ซักอวนอยู่
โอเคนะ ในข้อ2นี้ขีดเส้นว่าพระองค์ทรงเห็น นะพระคัมภีร์ได้เน้นว่าพระองค์เห็น นะเห็นเรือสองลำ อยู่ริมฝั่ง นะ คือเห็นเรารู้เลยเห็นชาวประมงคือเห็นคนเห็นชาวประมง ขึ้นจากเรือแล้วหมายถึงว่าจับปลาเสร็จแล้วไปทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะไป ในที่นี้ถ้าเราจะสื่อสารไปถึงคนทั่วไปเราบอกว่าพระองค์ทรงเห็นก็ได้ เห็นใครก็ได้ที่กำลังทำอาชีพของตนเองอยู่และก็กำลังเพิ่งเสร็จอาชีพของตน ใช่ไหม
เอาเครื่องมือมาซัก
นะแต่ขณะเดียวกันทำอาชีพเสร็จแล้วหรือว่าไปจับปลาเสร็จแล้วแต่งานยังไม่เสร็จใช่ไหม กำลังซักอวนอยู่ เพราะว่าอะไรอวนคือเครื่องมือประกอบอาชีพ เมื่ออวนไปละ ไปดักปลาไปอะไรก็ติดสาหร่ายบ้างติดเดียนติดโคลนบ้างอะไรบ้างเห็นไหม นะเสร็จแล้วกลับมาเป็นไง พระคัมภีร์ได้สอนว่าคนทุกคนที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกไปเนี่ยพระองค์ได้ยกตัวอย่างคนคนหนึ่งชาวประมงขึ้นมา ว่าอาชีพการงานเขาเหน็ดเหนื่อย นะอุปกรณ์หากินของเขาเนี่ยนะต้องดูแลแม้กระทั่งทำมาหากินดูแลแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เครื่องมือเครื่องไม้ที่เขาใช้ทำมาหากินนั้นด้วยเห็นไหม นี่สะท้อนถึงความเหน็ดเหนื่อยของการดำรงชีวิตของคน ข้อ3
พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งเป็นเรือของซีโมน ทรงขอให้เขาถอยไปจากฝั่งหน่อยหนึ่งแล้วพระองค์ทรงนั่งลงสอนประชาชนจากเรือนั้น
หยุด เอาละข้อ3มีหลายความหมายมีหลายความหมายซ่อนอยู่ นะพระองค์ลงเรือลำหนึ่งขีดเส้นเรือลำหนึ่ง นะ มีสองลำใช่ไหม แต่พระองค์ลงลำหนึ่ง
ใช่
แสดงว่ามีคนสองคนใช่ไหม
ใช่
พระองค์เลือกคนคนหนึ่ง ใช่ไหม แสดงว่ามีคนอยู่บนโลกนี้พระองค์เลือกที่จะลงมาเรือลำนี้ ใช่ไหม
เป็นเรือของซีโมน
นะ ในพระคัมภีร์เนี่ยรู้ว่าเป็นซีโมนแต่ในความหมายที่พระองค์ คุมทั้งหมดเลยเนี่ยหมายถึงว่าใครก็ได้ที่พระองค์เสร็จลงเรือเขาแล้วเขาลงเรือโดยใครโดยอะไรรู้ไหม ไม่มีใครเรียกพระองค์ลงใช่ไหม
อืม
พระองค์ลงไปเลยใช่ไหม อันนี้เป็นเงาซ่อนใช่ไหมว่าความรอดมาจากพระองค์ ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้ได้นะ
นะความรอดเนี่ยมาจากพระองค์ นะถ้าเราเป็นคนคนนั้นน่ะ พระคัมภีร์กำลังจะสื่อสารอะไรกับเราอ่ะสื่อสารว่าท่ามกลางคนเป็นจำนวนมากคนที่อยู่ชายฝั่งที่เบียดเสียดกันจำนวนมากแม้กระทั่งคนที่กระทำหาอยู่พระองค์เห็นเรา
พระองค์ก็ลงเลือกลงเรือ แล้ว ก็เลือกลงเรือมา
และพระองค์เลือกเสด็จลงมาในชีวิตเรา พระองค์เลือกเรา เห็นไหม จากท่ามกลางคนเป็นอันมาก นะพี่นึกบอกว่า ถ้าคุณเข้าใจอ่ะนะคุณจะรู้คุณค่าของตัวคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
นะว่าคนจำนวนมากเนี่ยแต่พระองค์ทรงเลือกเราแม้ทั้งคนที่อาชีพเหมือนเราพระองค์ยังไม่เลือกเลยเลือกเรา ใช่ไหม นะ อันที่สอง พระองค์ได้บอกว่าเรือของซีโมน คุณจะขีดเส้นว่าซีโมนคือคุณก็ได้ นะ คือตัวเราก็ได้หรือคุณจะขีดเส้นซีโมนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสมาชิกคุณมาคุยคุณปัญหาคุณเนี่ยแล้วคุณจะแบบบทเนี่ยแบ่งปันกับเขาอะนะคุณก็สามารถใช้ชื่อเขาลงไปได้เลยลำดับไปเข้าฟังมาเข้ามาถึงพระเจ้าได้ยังไง แล้วต่อไปเป็นยังไงเป็นไงตามบริบทนี้โอเคนะ แต่พระองค์ลงเรือซีโมนคือลงมาในชีวิตเราพระองค์เสด็จเข้ามาประทับในชีวิตเรา พระองค์ว่าไงขอให้เขาถอยไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง นี่แสดงให้เห็นว่าเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาในชีวิตเราพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยนะ พระองค์ต้องการให้เราเชื่อฟังพระองค์ บอกให้ถอยก็ถอยก็แล้วกัน เห็นไหมแต่ละอ่านต่อไปเราจะรู้ว่าขอครั้งเนี้ยของ่าย นะ หมายถึงว่าพระองค์ต้องการปรารถนาให้เราเดินตามพระคำ เดินตามพระคัมภีร์หรือดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์เดินเนินแบบง่ายๆไม่ยาก การถอยเรือออกไปจากฝั่งอีกหน่อยนึงไม่ใช่เรื่องยาก แค่ลงไปในเรือแล้วก็ ผลักปั๊บเรือก็ไหลไปแล้วหรือไม่ก็ลงไปในเรือเอาขา เขี่ยพื้นดันหน่อยเรือก็ถอยไปหน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหมหน่อยหนึ่งไม่ได้บอกเท่าไหร่2 ศอกก็ได้ เห็นไหม แล้วเป็นไง ซีโมนก็ทำตาม นะ และพระองค์ทรงนั่งลงสอนประชาชนจากเรือนั้น ขีดเส้นสอนประชาชน ขีดเส้นว่านั่งลง ไม่ใช่ยืน เห็นไหม คำว่านั่งลงตรงข้ามกับคำว่ายืน ทำไมถึงต้องนั่งลงเห็นไหม
นานๆ จะได้อยู่นาน
นั่งลงนี่แสดงถึงการให้เวลาเต็มที่นั่งลงหมายถึงว่าพระองค์ไม่รีบร้อน นะนั่งลงไปว่าพระองค์ไม่ได้กระรีบร้อนที่จะไปถ้าพระองค์ยืนนานๆพระองค์ก็อาจจะเมื่อยแล้วพระองค์ก็อาจจะพอแต่นั่งลงนี่แสดงได้หลายสถานการณ์เช่นพระองค์มีเวลาให้เต็มที่ นะ โอเคนะและก็พระองค์ก็ปรารถนาให้เรานั่งด้วยถ้าพูดจริงๆแล้ว ใช่ไหม นะมาถึงตรงนี้แล้วให้รู้ว่าหนึ่ง นะ พระเจ้าเลือกเรา จากท่ามกลางคนเป็นอันมาก นะ และเมื่อเรามาถูกพระเจ้าเลือกแล้วเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยนะพระองค์ปรารถนาให้เราเชื่อฟังพระองค์ เดินตามพระคำพระองค์เริ่มต้นจากหัดดำเนินชีวิตง่ายๆตามพระคำของพระองค์ก่อน นะโดยถอยเรือไปหน่อยหนึ่ง นะ ทำไมต้องถอยเรือออกไปอ่ะถอยเรือออกไปเพราะอะไรเพราะพอเรือไปอยู่ในน้ำแล้วใช่ไหม ซีโมนจะขึ้นฝั่งขึ้นไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ง่าย
พระเยซูสอนคนอื่นสอนพระคนอื่นสอนเท่าไหร่เท่าไหร่ซีโมนเบื่อยังไงก็ขึ้นฝั่งไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องทนนั่งฟังอยู่ใช่ไหม
เราเลย
ไม่ความหมายมัน
เบื่อยังไงก็ต้องทำ
สอนเยอะ
ใช่ไหม
เบื่อยังไงก็ต้องเดินต่อ
เออ
เนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยพระเยซูปรารถนาแบบเนี้ย
พระองค์เอ๋ย
นะพระองค์ปรารถนาให้เวลากับคุณมากๆนะและถึงแม้คุณจะเบื่อพระองค์ขนาดไหนเบื่อพระคัมภีร์ขนาดไหนพระองค์ก็ไม่ปรารถนาให้คุณไปไหนได้
แมน
ไม่พระองค์เลิกอ่ะไม่ให้เราเลิก
ใช่ไหมเห็นไหมนี่จึงแปลอะไรเห็นไหม
เบื่อเหมือนกันนะพระองค์บางครั้ง
เข้าห้องชั้นในไง
อืม
อ่า
นะฮะเข้าไปห้องชั้นในเลยใส่ประตูปิดประตูใส่ก่อนขังตัวเองเลย โอเคไหม และพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ไม่ได้สอนเรานะ พระองค์สอนประชาชน เห็นไหมพระองค์สอนประชาชน เห็นไหม เอาละแปลว่าอะไร คุณฟังแล้วคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจก็ได้ใช่ไหม คุณอาจจะไม่รู้ว่าพระองค์สอนคุณซะด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อืม
นะหรือคุณยังไม่เข้าใจใช่ไหมพระองค์ไม่ได้สอนคุณพระองค์สอนประชาชน
อืม
ใช่ไหม แต่หารู้ไหมประชาชนกับคนที่นั่งกับพระองค์ใครอยู่ใกล้กว่ากัน
ซีโมนมา
เห็นไหมอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆพี่บอกเลยไอ้คนที่อยู่ชายฝั่งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่หรอก
ไม่มีใครเข้าใจดีเท่ากับ
ไม่รู้หรอก ดีหมด
ซีโมนที่นั่งอยู่กับพระเยซู
เอเมน
เห็นไหมแสดงว่าอะไรแสดงว่าพระเยซูสอนพระคัมภีร์คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว
อืม
ขณะที่คุณอยู่ในเรือพระเยซูสอนพระคัมภีร์นะคุณคิดว่าสอนคนอื่นแต่หารู้ไหมพระองค์กำลังสอนคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าพระองค์สอนคุณ และเวลาคุณเข้าใจพระคัมภีร์คุณจะบอกว่าคุณเก่งคุณหัวดีไม่ใช่ โอเคนะนี่เป็นเจตนาพระองค์สอนคุณ ข้อ4
เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสแก่ซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึก หย่อนอวนลงจับปลา
เห็นไหมพอสอนเสร็จแล้ว หมายถึงว่าเมื่อคุณฟังพระคำพระเจ้ามากขึ้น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 แล้วนะ ซึ่งมันจะเป็นต้องบอกว่ามากนานเท่าไหร่แต่ในบริบทนี้หมายถึงว่าในวันนั้นแหละเวลานั้นแหละ แต่ในชีวิตจริงหมายถึงว่าสอนมามากแล้ว ฟังมาเยอะแล้วทีนี้พระองค์ก็จะให้เหตุการณ์คุณเกิดขึ้นกับคุณแล้วใช่ไหมเพื่อใจคุณถอยเรือไปที่น้ำลึกทีนี้ให้เราเดินตามพระคำพระพีพระเจ้าหรือดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ยากกว่าเก่าแล้วใช่ไหม นะ
อืม
เก่านี่ถอยไปหน่อยนึง นะ2 ศอกก็ได้3 ศอกก็ได้
ไปแม่น้ำลึก
แต่คราวนี้ไปน้ำลึกเลยไม่ได้บอกว่ากี่เมตรกี่สิบเมตรกี่ร้อยเมตรไปน้ำลึกเลย อ่ะ ไม่ใช่ถอยแค่นั้นนะฟังต่อ นะและหย่อนอวนลงจับปลาแน่ เห็นไหม ถ้าเราอ่านต่อไปเราจะรู้เลยมันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้หรือเราไม่อยากจะทำหรือมันฝืนความรู้สึกเรา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ
อืม ซักอ้วนไปแล้วอ่ะ
ซีโมนมันจับปลามาทั้งคืนแล้ว
อืม
จับมาทั้งคืนแล้วไม่มีปลาแล้วแค่เอาเรือเข้าฝั่งแล้วให้ข้าออกไปอีกข้าจะไปทำทำไม ข้าไม่จับหรอกปลา เห็นไหมนี่เป็นการเดินตามพระคำพระเจ้าที่ยากกว่าเก่า เห็นไหม ฝืนกับความรู้สึกของตัวเอง ข้อ5เชิญอ่าน
ซีโมนทูลตอบว่าพระอาจารย์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายทอดอวนคืนยังรุ่ง ไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพระองค์จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์
เห็นไหม ซีโมนบอกโอ้พระองค์เมื่อคืนจับปลาทั้งคืนเลยไม่ได้อะไรเลยเพิ่งเข้าฝั่งหยกๆพระองค์ใจผมออกไปจับปลาอีกแล้วอ่ะเห็นไหม พูดตรงๆไปผมไม่อยากจะทำ พูดตรงๆไปว่าเป็นไปไม่ได้ พูดตรงๆไปว่าอะไรพระองค์ผมเป็นชาวประมงนะพระองค์เป็นคนสอนพระคัมภีร์นะ พระองค์จะมารู้ดีกว่าผมได้ยังไง
ลองมาทำดูสิ
เห็นไหม แต่ซีโมนบอกข้าพระองค์จะทำตามพระดำรัสของพระองค์ขีดเส้น ให้เข้าใจเลยว่าการดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์นั้น นะอะไรที่ขัดกับความรู้สึกเราแต่เป็นพระคำพระเจ้าต้องทำตาม นะ นี่พระองค์กำลังจะให้ประสบการณ์กับเรา เพราะฉะนั้นในชีวิตเราก็เหมือนกันบางทีมีเรื่องอะไรบางเรื่องเข้ามาในชีวิตเราที่หนักกว่าเก่าที่เราเคยเจอหนักกว่าเก่าที่เราเป็นคริสเตียนแรกๆโอ้จะเป็นเรื่องนี้มันหนักเกินที่ข้าจะรับได้นะเห็นไหมทั้งหมดนี้พี่บอกนะพระองค์ต้องการคุณมีประสบการณ์กับพระองค์ คือเป็นการเติบโตทั้งสิ้นนะอาเชิญอ่านข้อ6
เมื่อเขาหย่อนลงแล้วก็ล้อมปลาไว้เป็นอันมาก จนอวนของเขากำลังปริ
เห็นไหม อัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณทันที เมื่อคุณเดินตามพระคำพระเจ้าหรือเชื่อฟังในพระคำพระเจ้ามากกว่าเชื่อความสติปัญญาหรือความคิดหรือประสบการณ์ของตัวเองหรือเหตุผลทางโลก เห็นไหม ถ้าคุณเป็นซีโมนตอนนั้นคุณจะรู้สึกยังไง เหลือเชื่อ แล้วไม่ใช่ได้ปลาแค่ได้ปลาครึ่งอวนก็ถือว่าเก่งแล้วนี่ได้จนอวนจะปริอ่ะ ขีดเส้นอวนจะปริ กำลังปริ กำลังปริ นะ ข้อ7
เขาจึงทำสำคัญแก่เพื่อนที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วย เขาก็มาช่วย แล้วได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพรียบ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเดินตามพระคำพระเจ้าคุณอยู่พระคำพระเจ้ามานานหรือรู้พระคำพระเจ้ามากขึ้นคุณกล้าดำเนินชีวิตตามพระคำพระเจ้าที่ฝืนกับความคิดและเหตุผลของคุณนั่นเป็นที่มาของพระพร นะ โอเคไหม และถ้าคุณได้พระพรของพระเจ้ามาแล้วนะคุณไม่รู้จักหวานออกไปนะคุณงกพระพรพระเจ้าเก็บไว้คนเดียวนะรับรองอวนปีและปลาหลุดหมดเลย พระองค์ปรารถนาจะอวยพรคุณและปรารถนาให้พรที่คุณได้รับไปถึงผู้อื่นด้วย เห็นไหม คือให้คุณหวานต่อออกไป จึงเป็นเหตุให้คุณ ได้ปลาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ใช่ว่าได้พระพรมาแล้วอยู่กับเรา2 วันหาย เห็นไหม โอเคนะแล้วก็ไปพิจารณาตัวเราเองว่าไอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเราหรือเปล่า พระพรพระเจ้ามากับเราได้7 วันหายไปแล้ว โอเคไหม เห็นไหมพระองค์จะมีเหตุผลของพระองค์หมด นะมีคำตอบให้เราหมดทุกอย่าง นะโอเคจนอวนของเขาปีเขาจึงทำสำคัญเพื่อนอยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วยเขาก็มาช่วยแล้วได้ปลาเต็มลำเรือ2 ลำจนเรือเพียบเห็นไหม คุณไม่มีอะไรลดน้อยลงเลย คุณมีกำลังรับเท่าไหร่ก็เต็มกำลังรับของคุณเท่านั้นแหละพระพรที่พระเจ้าให้คุณน่ะเหมือนกับอะไร คุณเตรียมไหไว้ใส่น้ำมันเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นแหละ ไม่มีขีดจำกัด เห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่าหวงพระพรพระเจ้าที่จะจุนเจือไปสู่ผู้อื่น โอเคนะ เอาละข้อ8
ฝ่ายซีโมนเปโตรเมื่อเห็นดังนั้นก็กราบลงที่พระชานุของพระเยซูทูลว่า พระองค์เจ้าข้าขอเสด็จไปให้ห่างจากข้าพระองค์เถิด เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป
ขีดเส้น <coughs> ไฮไลท์ก็ได้พระองค์พระเจ้าข้าขอเสด็จไปห่างจากข้าพระองค์เถิดเพราะข้าพระองค์เป็นคนบาป
เป็นอัศจรรย์
เห็นไหมนี่คือขั้นตอน ของชีวิตคริสเตียนหนึ่งเริ่มต้นจากการที่พระเจ้าเสด็จเข้ามาในชีวิตคุณพระองค์เลือกคุณจากคนจำนวนมาก สองเมื่อพระองค์เลือกคุณแล้วพระองค์มีประสงค์ให้คุณจะเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระองค์อย่างง่ายๆพระองค์จะให้คุณทำในสิ่งที่ฝืนใจคุณ ถ้าเป็นโบสถ์ก็หมายถึงว่าอย่าขาดสปาโตนะง่ายๆแหมฝืนใจเหลือเกินข้าไม่อยากมาเลยโอเคไหม เห็นไหม
ฝนตกอยากนอนเด้
นะอย่าขาดเซลล์นะง่ายๆโอเคไหม เห็นไหมและหลังจากนั้นมาเมื่อคุณติดเสือพระคำพระเจ้ามาขึ้นติดเสือพระเยซูคริสต์มากขึ้นพระองค์บอกว่าพระองค์มีเวลาให้คุณเสมอ และพระองค์แอบสอนพระคัมภีร์คุณโดยคุณไม่รู้ตัว เห็นไหม นี่คือความหมาย นะ เพราะฉะนั้น หลังจากนั้นมาพระองค์ก็จะให้คุณมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นโดยให้คุณหัดเดินตามพระคำพระเจ้าที่ฝืนกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ฝืนกับเหตุผลทางโลกมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละเป็นที่มาของพระพรนั่นเป็นที่มาของประสบการณ์ กับ การเดินตามพระคำพระเจ้าและวันนั้นแหละ คุณจะรู้จักตัวคุณเองกับพระเยซูคริสต์เทียบกับพระเยซูแล้วคุณจะรู้ว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาป เห็นไหม พี่ถึงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทุกคนเกิดขึ้นกับเราทุกคนล้วนเบื้องหลังมีการสอนการควบคุมของพระเจ้าทั้งสิ้น เห็นไหม โอเคนะ แต่ขณะเขารู้ตัวเขาเป็นคนบาปเขายังไม่บริบูรณ์นะ เพราะเขาว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่รู้ตัวเขาสั่งพระเยซูเขาสั่งพระเจ้า
อืมอืม
ถอยออกห่างข้าพระองค์แน่ เห็นยัง
อืมอืม
เพราะบางทีเราเป็นคริสเตียนเราคิดว่าเราดีที่สุดแล้วเรารักพระเยซูที่สุดแล้วเรารู้ตัวเราเป็นคนบาปแล้วเรายังสั่งพระเจ้าอยู่เลย
อืม
พระเจ้าต้องทำอย่างนี้พระเจ้าต้องทำอย่างนั้นพระเจ้าต้องทำอย่างนี้เห็นไหมพระองค์พระเจ้าค่ะขอเสด็จไปให้ห่างข้าพระองค์ขีดเส้นเฉพาะคำนี้เลย และเขียนว่ากำลังสั่งพระเจ้า ใช่ไหมจริงๆอ่ะ ถ้าพี่พูดไปแล้วเปโตรเองอะแหละจะต้องถอยห่างพระองค์ไม่ใช่พระองค์ถอยห่างเอง
อืม
ใช่ไหม
อืม
นี่คือความหมายพระคัมภีร์ซ่อนไว้ พอเรามีประสบการณ์พระเจ้ามาขึ้นแล้วก็สั่งพระองค์เลย นะ เอาละข้อ9
เพราะว่าเขากับคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันประหลาดใจด้วยปลาเป็นอันมากที่เขาจับได้นั้น
หยุดและคนทุกคนคนรอบข้างคุณคนที่รู้จักคนคนที่รอบแวดล้อมคุณเขาจะเห็น ชีวิตคุณที่เปลี่ยนแปลงไปประหลาดใจกับพระพรในชีวิตคุณ ว่าทำไมชีวิตคุณเต็มไปด้วยพระพร ประหลาดใจ กับปลาที่ได้เป็นอันมาก เห็นไหม พี่ถึงบอกว่าพระองค์ปรารถนาให้เรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และพระองค์ปรารถนาให้คนอื่นเนี่ย เห็นเราและยอมรับเราด้วยและด้วยซ้ำไป ข้อ10
ยากอบและยอห์นบุตรของเศเบดีผู้ร่วมงานกับซีโมนก็ประหลาดใจเหมือนกัน พระเยซูตรัสแก่ซีโมนว่า
หยุดเห็นไหม ไม่ใช่เฉพาะคนทั่วๆไปคนใกล้ชิดคนรอบข้างก็จะประหลาดใจเรา
อืม
และถ้าคุณเป็นแบบนี้นะ เมื่อคุณรับต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วแล้วคุณติดสนิทพระคำกับพระเจ้าและยอมเดินตามพระคำพระเจ้าแล้วขอโทษนะครับ คนที่อยู่ร่วมเซลล์คุณร่วมคริสตจักรคุณเนี่ยรุ่นเดียวคุณหรือรุ่นก่อนรุ่นหลังคุณเขาจะประหลาดใจทำไมคุณเติบโตเร็วนัก เห็นไหมนี่ได้ซ่อนความหมาย ถึงมีคำว่ายอนกับยากอบคือคนใกล้ชิด คนที่ทำมาหากินด้วยกันจะประหลาดใจ โอเคนะ อย่ากลัวเลย พระเยซูคริสต์กล่าวแก่เปโตรหรือซีโมนว่าอย่ากลัวเลยตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นผู้ จับคน
ไม่ใช่คน
เห็นไหม แสดงว่า พระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลยแต่นี้ไปเจ้าเป็นผู้จับคนพี่ยังอยากจะถามว่าอย่ากลัวเลยในที่นี้พระเยซูกำลังสื่อสารว่าให้ซีโมนอย่ากลัวอะไร
อย่ากระวนกระวาย
อย่ากลัวเลย
อย่ากลัวเลย
อย่ากลัวว่าจะไม่มีกิน
อย่ากลัวเลย
เห็นไหม
อย่ากลัวเลย
อย่ากลัวเลยที่จะเดินรับใช้เรา อย่ากลัวเลยที่จะเชื่อฟังเราอย่ากลัวเลยที่จะเดินตามพระคำเราอย่ากลัวเลยที่จะเดินตามเรานะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณกลัวใช่ไหมกลัวจะไม่มีหากินใช่ไหมกลัวจะไม่ได้มาจับปลาอีกใช่ไหมกลัวจะต้องทิ้งอาชีพการงานของคุณใช่ไหม ใช่ไหมแล้วคุณจะดำรงชีพอยู่ได้ยังไงถ้าคุณไม่จับปลาใช่ไหมเพราะพระเจ้าจะเปลี่ยนคุณมาให้มาจับคนไม่ใช่จับปลา แสดงว่าพระองค์จะเปลี่ยนอาชีพคุณพระองค์จะเปลี่ยนหน้าที่คุณเปลี่ยนการงานคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำ นะทุกอย่างเพื่อการดำรงชีวิตใช่ไหม พระองค์จึงบอกอย่ากลัว เพราะอะไรก็โยงไปยาวเลยเห็นไหม นั่นคือยาตะก้อข้อปากวัว
อืม
นั่นคือพระเจ้าจะเลี้ยงดูเขา เห็นไหมคุณไม่ต้องกังวลถึงทำมาหากินการดำรงชีวิตอยู่กับที่จะมีชีวิตอยู่อย่างไรเห็นไหมพระองค์จะรับผิดชอบชีวิตเขา นะ ข้อ11เมื่อเขานำเรือมาถึงฝั่งแล้วเขาก็สละสิ่งสารพัดทิ้งตามพระองค์ไป ขีดเส้น สิ่งสารพัดทิ้ง นะและคนไหนก็ตามที่เป็นคริสเตียนเติบโตมาสมควรพอระดับนี้ปั๊บถ้าพระเจ้าบอกกับเขาปั๊บนะอย่ากลัวนะเขาเดินตามเลยข้าไม่กลัว ทีนี้ยากกว่าเก่าอีกใช่ไหม ยากกว่าถอยเรือไปน้ำลึกใช่ไหม เห็นไหมเพราะประสบการณ์ชีวิตคริสเตียนจะมีประสบการณ์กล้าทำในสิ่งที่ขัดกับความคิดตัวเองหรือก็ที่เสี่ยงกับชีวิตตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จากการถอยเรือไปนิดนึงถอยเรือไปน้ำลึกและทีนี้ ทิ้งอวนทิ้งอาชีพทิ้งทุกอย่างใช่ไหมเห็นไหมเพราะอะไรเพราะ เขาเชื่อว่าพระเยซูบอกอย่ากลัว โอเคไหมอันเนี้ยเรามาพิจารณาตัวเราเอง ว่าเราเป็นคริสเตียนมาเนี่ยเราตอนเนี้ยอยู่ขั้นไหน ขั้นที่หนึ่ง ตอนรับพระเยซูหรือพระเยซูคริสต์เลือกเราเสร็จเข้ามาในชีวิตเรา ขั้นที่สอง นะ หัดเชื่อฟังพระเยซูอย่างง่ายๆเอาง่ายๆของคุณมีอะไรบ้างว่ามา อ่ะพี่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยง่ายๆคือว่าอย่าขาดสามัคคีธรรม อย่าเหยียบย่ำสปาโต ง่ายๆคุณพ้นแล้วยัง ถ้าคุณพ้นแล้วพิจารณาตัวเองนะ
พ้นแล้วค่ะ
นะพิจารณาตัวเองว่าคุณให้เวลากับพระคำพระเจ้า เหมือนกับพระเจ้าต้องการให้คุณอยู่กับพระองค์หรือเปล่า พระองค์นั่งไม่เลิก นะคุณลุกก่อนพระองค์หรือเปล่า
ลูกก่อนพระองค์ค่ะ
ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ถ้าคุณผ่านขั้นที่สามแล้วคุณอยู่พระคำพระเจ้านะพระองค์นั่งคุณก็นั่งพระองค์ไม่ลุกคุณไม่ลุก นะ คุณจะได้รู้สึกว่าพระเจ้าสอนพระคัมภีร์คุณ คุณจะรู้เลยว่านี่คุณไม่ต้องเรียนพระคัมภีร์กับใครพระเจ้าเป็นผู้สอนคุณ ขั้นที่5เมื่อคุณรู้พระคัมภีร์มากขึ้นแล้วพระเจ้าจะให้ประสบการณ์กับคุณให้หัดเดินตามพระคำพระองค์ ฝืนกับความรู้สึกของตัวเองให้ปัญหามากกว่าเก่าคือทีนี้ถอยไปน้ำลึก ใช่ไหมคุณมาถึงขั้นนี้แล้วยัง ใช่ไหมขั้นที่6ถ้าคุณมาถึงขั้นที่5แล้วคุณจะมาถึงขั้นที่6คุณจะเริ่มรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและรู้จักตัวเองมากขึ้นอดีตคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนถูกต้องคนอื่นผิดหมดคุณจะเริ่มรู้เลยข้าพเจ้าเป็นคนบาป แต่ยังไม่สมบูรณ์นะ คุณยังจะเรียกร้องจากพระเจ้าอยู่จะสั่งพระเจ้าอยู่ยังไม่ได้ทำงานกับพระเจ้าด้วยมือขวาทำและมือซ้ายไม่ทวงคุณยังจะทวงพระเจ้าอยู่ ใช่ไหม ขั้นที่7ขั้นที่8นะ และ พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นพรไปถึงคนอื่นด้วย นะ อันขั้นย่อยๆเลยขั้นที่9และทุกคนที่แวดล้อมคุณนะแม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดคุณอยู่ในคริสตจักรเดียวกับคุณอยู่ในเซลล์เดียวคุณเขาจะประหลาดใจในการเปลี่ยนแปลงของคุณ นะ ขั้นที่10และคุณจะเชื่อในพระคำพระเจ้ามากขึ้นคืออย่ากลัวเลย นี่คือเป็นที่มาของการเหนือโลก เหนืออิทธิพลโลกเหนืออิทธิพลความคิดแบบโลกเหนืออิทธิพลการที่ว่ากลัวว่าดำรงชีวิตยังไงอยู่บนโลกใบนี้เพราะอะไร เพราะพระเจ้าจะเป็นผู้เลี้ยงดูเรา และคุณก็จะมีความมั่นใจเพราะอะไร เพราะประสบการณ์ที่คุณสะสมมาทำให้คุณกล้าเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือการอยู่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์และมีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์นั่นเอง แล้วก็ไปพิจารณาตัวเองว่าเรามาถึงขั้นไหนแล้วและยังขาดอีกกี่ขั้นก็เร่งทำซะ
หนูมีทุกขั้น
นะโอเคนะ
รวม
เอาละนี่คือคร่าวๆในลูกาบทที่5จับปลาได้เป็นอันมาก